พริกนะครับผมเนาะ
นี่เหรอ โอ้
สีสันครับผม
ตอนนี้ หมูแป้งเนาะเรามากินเมนูปลาก่อนเนาะ
ครับผม นี่หมดนะครับเนาะอันดับแรกนะครับ
ครับ ใส่เลย
น้ำปลานะครับเนาะต่อไปใส่ไปเลยครับ
น้ำปลาเนาะ
หนึ่งถ้วยปุ๊บ
สวัสดีครับวันนี้ลุง Sanit ชัยภูมินะครับวันนี้มาเสนอเมนู ปลานิลลุยสวนนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับ
ครับผม
มีเชฟจากร้านเกษมสำราญนะครับผมอำเภอเวียงชัยเนาะวันนี้มานำเสนอเลยครับผม เราติดตามครับ วัตถุดิบของเราเนาะนี่เลย ปลานิลเนาะ นี่เต็มกล้องเลย2ตัวเลยวันนี้
ครับผมอันนี้ต้องบังก่อนนะครับนี่บัง
เอา
แหล่
แล่หมดเลยเนาะ
แหลมเลย
เอา
ครับเทคนิค เล็กน้อยนะครับ
อย่างก็
เอาเหงือกออกนะครับเนาะมันจะได้กรอบเวลาทอดมันจะอมน้ำ
เอาเหงื่อออกเนาะ แม่ อันนี้ เอาไส้อย่างออกหมดแล้วนะครับ
ครับ
ต่อไปนี่เป็น
เครื่องปรุงครับ
เครื่องปรุงเนาะ
พวกนี้จะหั่นเต๋าทุกอย่างนะครับเนาะมีขิง
ครับ มีขิง
หั่นเต๋า แล้วก็ส้มนะครับ
ส้ม ตะไคร้เนาะ
ตะไคร้นะครับหั่นซอย
ตะไคร้ นี่ใบมะกรูดนะครับพริกแห้งเนาะ กระเทียมพริก แดงจินดาเนาะ
ครับผม
แล้วก็หอมแดงเนาะ
หอมแดงอันนี้เป็นหอมแดงก็ได้ครับหอมแขกก็ได้
หอมแขกเนาะ
ครับผมแล้วแต่คนมัก
หอมแขกนี่จะใหญ่กว่าหน่อย นี่นะครับ
ละแน่ครับ
สะระแหน่เนาะ
หอมดวนครับหอมดวนบ้านเฮานะครับ
หอมดวนเนาะ มะนาว ใส่กับนี่ มาทั้งต้นเลย
ครับ
ครับอันนี้เป็นน้ำยำเนาะ
ครับ
อันนี้เรา น้ำปลาสูตรพิเศษนะครับน้ำปลาเคี่ยวไว้ก่อนเนาะอันนี้เป็น
ครับ
ถั่วนะครับเอาไปทอดก่อนเนาะ
ครับผมถั่วครับหอมแดง
ทอด แล้วก็ หอมแดงเนาะสองอย่าง
ครับ
อันนี้เป็นพริกแดงจินดานะครับเอาไปซอยก่อนเนาะ น้ำจิ้มสามรส
ครับผมทั่วไปเลยครับ
แม่เนาะทั่วไปเลยเนาะ
ตามตลาดก็มีขาย
ครับ นะครับ อันนี้ แป้งทอด สำเร็จ นี่นะครับผมแป้งทอดสำเร็จเลย โฆษณาข้างใน
ไปนะครับผม
นี่เป็น ขั้นตอนการ คลุกแป้งเนาะคลุกแป้งเนาะ
แป้งแห้งครับ
ผงมันคลุกก่อนใส่เลย
เข้า ธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับ
ครับ
แห้ง
แป้งนี่พิเศษอย่างไรก็ มาติดหม้อ
ติดหม้อ <laughs> อย่างน้อยโฆษณานี่ต้องเข้าแล้วครับผม
ต้องมาแล้ว
ประมาณนะครับ
ครับ
โอเคครับ คลุกพอมันมาดบางๆ
นี่ ครับ
นะครับผม
นี่เอาคลุกแห้งๆเลยเนาะเอาไม่ต้องได้ผสมน้ำอะไรอย่างสักอย่างเลยแห้งๆนี่เลย
พักไว้ ครับผมแห้งไว้ ต่อไปกับเนื้อปลานะครับเนาะ
ครับ
ปลามาคลุกต่อ
ใส่เลย นี่นะครับทำกันสดๆเลย
ครับผม คลุกแห้งเหมือนกันนะครับ
อร่อยแน่นอน
มาต้าผสมน้ำนะครับเด้อ นี่ครับผมกันนี่ก็ได้แล้วครับ มาเคลือบเนื้อปลานิดหน่อย เตรียมทอดเลยครับ
ให้มันติดเนื้อปลาก่อนเนาะ
ครับผม
นี่เลยนี่เขาก็ผสมหมดเลยเนาะ
ครับผม
ครับ ผสมหมดเลยหมดถุงนี่เลยปลาสองตัวนี้ได้เยอะขนาดนี้
ปลา ปลาลุยสวนนี่จะเป็นนึ่งก็ได้นะครับ
นะ
นึ่งเป็นตัวแล้วก็ เอามาราดน้ำยำต่างหากแต่ว่าใครมักทอดก็ทอดก็ได้ครับ
อ๋อ มันมีสองสูตรเนาะสูตรทอดกับสูตรนึ่งนะครับ อันนี้วันนี้เรามาสูตรทอดก่อนเนาะ
ทอดกันครับ
จัดไปเครื่องสมุนไพรทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับผม
108 ชนิด อันนี้พอดีเลยเนาะ
สวัสดีแล้วครับผม เตรียมทอดเลยครับ
ตอนนี้ก็เตรียมทอดนะครับผมนี่ เรียบร้อยแล้ว ทอดแล้วเนาะหม้อทอดแล้วเนาะ น้ำมันเดือดละ
เอาปูมไปทอดกันนะครับอันดับแรกมันห่อ อ๋อ เราใช้ ไฟแรงหน่อยนะครับมันจะได้กรอบ
ไฟแรงเนาะตอนแรกๆเนาะ
ครับ
โอ้โห น้ำมันเดือดเลยเนาะ <laughs> นี่เขา รอมันสุกไป
ครับผม
ครึ่งตัวก่อนเลยเนาะ
แล้วก็พริกนะครับผมเนาะ
นี่เหรอ โอ้
สีสันครับผมสีสัน
ตัวนี้ หมูแป้งเนาะเอามากินเมนูป่าก่อนเนาะ
ครับผม ต่อไปก็จะเป็น
ไก่
อันนี้ คิดว่าจะ
โอ้ได้แล้วเนาะ
ครับผม สีสันครับ
นี่ สุดยอดเลย นี่แป้งดิบๆเลยนะนี่ เดี๋ยวเรารอทอดเนื้อต่อไปเลยครับอันนี้เอามาพัก
ครับแห้งแล้วกันเนาะ
ไว้นี่ก่อนเนาะ ครับผมใส่เลย นี่ ปลานิลลุยสวนนะครับ ชุบแป้งเนาะทอดกันเนาะ น้ำมันกำลังเดือดเลย นี่นะครับ เนื้อกันมาแล้วเนาะนี่ได้ละ
ได้เลยนะ ต้องจีแหละครับ
นี่
กรอบ
ครับ
ตรงนี้อารามสามเลยนะครับ
กรอบสวยงามเลย น่ากินเลย
อย่างที่บอกนะครับใครที่ไม่อยากทอดลดหุ่นก็เอาไปนึ่งได้นะครับ ขาด้วยเนาะ
แม่น มีสองสูตรเนาะ
มีน้ำยำพิเศษอยู่นะครับ
นี่นะครับเอาพักไว้ก่อน
สีสวยมากเลยครับ
นี่ สวยเลย
แห้ง
น่ากินเนาะกรอบเนาะ
ๆ ครับ
นอกนุ่มใน โอเคครับ นี่นะครับ เอาทอดปลาจนหมดเลยเนาะ สองตัวเนาะ เรามายำทีเดียวเลย
ถ้าอยากกิน แบบอร่อยๆนี่ให้ไปเกษตรสำราญครับเด้อ
ครับ ครับผม อยากกินแบบ เรียวๆเลยเนาะ
ครับผม
สูตรดั้งเดิมเลยเนาะ
ดั้งเดิมขึ้นไปเกษตรสำราญ
ร้านเกษมสำราญนะครับผม
ครับผม
เวียงชัยนะครับ ครับผม อันนี้มองสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวตักขึ้นเลย ไฟแรงเนาะ ได้ใจเลยเนาะ ขึ้นหมดเลย เดี๋ยวมาดูวิธีการทำน้ำยำต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรา ทอดพริกเนาะกับใบมะกรูดกำหนึ่ง นี่ก็ พริกแห้งเนาะใบมะกรูดเนาะ <laughs> มา โอ้ อันนี้นะครับ เอาใส่เลย
คนเดียวนะเนาะ
อร่อยไหมมาเฮาเลยนี่ มีน้องหมามาตัวเอง <laughs> นี่
ตลาดนี่ไหม
กรอบกรอบเลยครับ นี่สูตรลับนะครับผม นี่ขั้นตอนการจัดจานเนาะ เอาปลามาใส่เลย เหมือนกับรูปแบบนั่นเลยเนาะ ร้านเกษมสำราญเลยเนาะ
ครับผมนั่นนะครับ
ทอด สวยๆเด้อ <laughs> นี่ อันนี้เอา หนึ่งตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเนื้อใส่ก่อนเนาะ
ครับผม
หลังจากขั้นตอนนี้เราก็มาทำน้ำยำกันเนาะ
ครับ
นี่เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวครับผม ดูขั้นตอนการทำน้ำยำเลยครับ
ส่วนผสมนะครับตอนนี้ที่
ครับ นี่
จะเยอะหน่อยนะครับผมส่วนผสมต่างๆครับผมปลานิลลุยสวนก็คือสมุนไพรต่างๆเรานำ
เยอะเลยเนาะ
มารวมกันนี่หมดนะครับเนาะอันดับแรกนะครับ
ครับ ใส่เลย
น้ำปลานะครับเนาะ
น้ำปลาเนาะ
ใส่ไปเลยครับ หนึ่งถ้วยปุ๊บ ต่อไปนะครับน้ำจิ้มนะครับผมที่เราเตรียมไว้นะครับ
ต่อไปจะเป็น น้ำจิ้มเนาะ จิ้มสามรส นี่เลย
พริกนะครับผมพริกเนี่ยเราปั้นไว้ถ้วยหนึ่งนะครับผมแต่เราจะ บ่กินเผ็ดนะครับเนาะ
ครับไข่มักเผ็ดก็
เราก็ใส่สักกึ่งหนึ่งครับเนาะเอาพริกก็ใส่นะครับเนาะ
<laughs> ครับไข่มักเผ็ดโนดมาเลยครับ
กึ่งหนึ่งครับเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วต่อไปมะนาวนะครับเพิ่มความเปรี้ยว
มะนาวเนาะ
ใส่สักหนึ่งลูกนะครับ
หนึ่งลูกเลยเนาะ
หนึ่งลูกเลยนะครับเนาะ
จี๊ดจ๊าดเลย
จี๊ดจ๊าด ใส่ประมาณหนึ่งลูกนะครับผมแก่นน้อยแก่นใหญ่ชิมเอานะครับเด้อส้มหวาน
โอเค ครับ
ไปครับน้ำปลานะครับผม
ต่อไปน้ำปลาเนาะ
ปลาประมาณครึ่งทัพพีนะครับผม
ครับ
พีไปน้อยก็ใส่น้อย
ทัพพีนึก
<laughs> ครับผม
2 ช้อนโต๊ะเนาะประมาณนั้นเนาะ
ครับผม ประมาณนี้นะครับ ใส่คนนะครับผม
คนเนาะ
คนให้เข้ากัน
เข้ากันเลย
กลิ่นเริ่มหอมนะครับเนาะ
กินมาเลย
ครับผมกลิ่นมาแล้วต่อไปนะครับใส่เครื่องสมุนไพรของเราลงไปเลยครับ
กินมะนาวกับน้ำปลา ครับ
ขิงนะครับใส่หมดเลยนะครับ
ขิงเนาะใส่เลย
พริกกระเทียม
นี่ก็เป็นพริกกระเทียม
ที่หั่นเต๋าไว้นะครับที่หั่นซอยไว้นะครับเนาะ
ครับ
ไปเลย
นี่เป็น
มะเขือส้มนะครับ
เขือส้มเนาะเขือเทศเนาะ
มะเขือเทศ
ใส่เลย
หอมแขกนะครับ
หอมแขก นี่สำหรับปลา2ตัวนะครับอันนี้ ถ้าไข่ทำน้อยก็ลดปริมาณลงได้เนาะ
ครับ ตะไคร้นะครับ
ตะไคร้นะครับเนาะใส่เลย กลิ่น
คนให้เข้ากันครับ
หอมละ
สีสันน่ารับประทานมาก
<laughs> นี่ สีสันได้เลยกลิ่นมาน้ำปลามะนาว
ครับผม หลังจากปรุงน้ำยำคนให้เข้ากันนะครับ
ครับ
เอาน้ำมะระที่ตบปลาได้เลยนะครับผม
ใส่น้ำยำเนาะเอาราดเลยเนาะ
ครับผม
โอ้โห สีสัน
สีสัน
ปลาตัวใหญ่ชิ้นใหญ่ขนาดนะ
ครับ
ปลานิลลุยสวนนะครับ
เรียนลุยสวนนะครับ
นี
ต่อไปนะครับผมยังไม่จบเลยนะค่รับ
ท็อปปิ้งเนาะ
ท็อปปิ้งมันท็อปด้วยพริกแห้งใบมะกรูดทอดที่เราทอดไว้นะครับ
ใส่เลย พริกแห้งใบมะกรูดเนาะ
ครับผม ยังบ่หมดนะครับผมมีถั่วนะครับ
ถั่วเลย
ถั่วทอดครับ
ตก
ครับผมตกนิดหน่อยครับยังบ่หมดเลยนะครับผม
ครับผม ยัง <laughs> ไม่หมด
สีสัน
นี่
สะระแหน่นะครับเนาะ
โอ้โหสาระแหน่เนาะ หอมด่วนเนาะบ้านเฮาเนาะ สีสัน
นี่ครับผมสีสัน
น่ากินเลย นี่นะครับ
ได้แล้วนะครับผมปลานิลลุยสวน
ปลานิลลุยสวนนะครับผม
ครับ
สูตรเกษมสำราญนะครับ
<laughs>
นี่ ติดตามกันได้นะครับผม เนี่ยนะครับ
ครับผม
ปลานิลลุยสวนเนาะ
ปลานิลลุยสวนนะครับ ครับ
ที่เราทำกันมา
เป็นแบบทอดนะครับ
ครับอันนี้แบบทอดเนาะ
ใครรักสุขภาพก็ไปนึ่งก็ได้นะครับ
ครับ
นึ่งเป็นตัวทำน้ำยำที่เราสอนไปนะครับในคลิป
ครับ
เอามาราด ได้เลยนะครับ
เมนู ง่ายๆครับผม
ง่ายๆครับ
ทำกินในบ้านได้เลย เดี๋ยวเชฟจิ้มหน่อย
เดี๋ยวเป็นการ ได้เลยครับผม
จิ้มโชว์หน่อย เอาแบบ โอ้โอ้เลย
โอ้นะครับเนาะ
ครับ
มีสาระแหน่น้อยนะครับเนาะ
สาระแหน่เนาะใหญ่ๆเลยเนาะ ตัวโตนี่มันพอแล้วก็
นะครับ พิสูจน์กินกันนะครับเนาะเครื่องเทศสมุนไพร
ครับ
จัดเต็มนะครับ
น้องแม็กกี้แม็กกี้ นี่ เป็นไงเชฟ
แซ่บ
แซ่บเลยล่ะ
แซ่บครับ
หอมเลยล่ะ แบบครัวเกษมสำราญทำเลยนี่นะ
นะครับ
น้ำยำ ไปทั่วทุกที่ทั่วไทยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ครับผม
ฝากกด Subscribe เนาะ
ลุง Sanit ชัยภูมิครับ
ช่องลุงสนิทครับ
ครับ
ไปเจอต้นตำรับได้นะครับผมร้านเกษมสำราญเนาะอยู่ อำเภอเวียงชัยนะครับผม เยื้องๆโลตัสเวียงชัยนะครับ